ไม่เคยได้ยินเลยครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนฟินาเล่หรือเปล่า
เหมือนครูเคยเล่าให้ฟัง
จัดอยู่ที่กระบี่
อ๋อไม่รู้จักเลยครับผม
คือของเล่นเนี่ย
ร้านอาหารเปิดใหม่หรือเปล่าครับ
ผมเคยเห็นป้ายโฆษณาครับผม
ในความสำเร็จในเรื่องของศิลปะเนี่ยนะครับก่อนนี้เราคงเคยได้ยินคำว่าเวนิสเบียนนาเล่กว่าเขาจะสำเร็จนี่หลายปีมากตอนนี้นี่เขาจัดมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ สิบห้า ครั้งก็นำเรื่องของศิลปะมาส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว
เบนาเล่เนี่ยมันเกิดขึ้นใน เวนิสเพราะเวนิสเนี่ยอิตาลีเนี่ยเป็นเมืองที่เจริญศิลปะมากเพราะว่าเขาหนึ่งก็คือเขาต้องการให้คนไปท่องเที่ยวคือเมืองเวนิสมันสวยมากแล้วก็อยากจะแสดงถึงศักยภาพในการทำศิลปะโลกในยุคศิลปะร่วมสมัยที่เขาเคยเจริญรุ่งเรืองมาในทั่วโลกก็พยายามจัดตามกันมา
มันมีที่มามาจากนโยบายของทางรัฐบาลนะครับโดยผ่านกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้มีการคัดเลือกจังหวัดที่มีเป้าหมายจะเป็นเมืองศิลปะเนี่ยอยู่สามจังหวัดคือได้แก่กระบี่นะครับนครราชสีมาแล้วก็เชียงรายโดยเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยคือกระบี่เป็นเจ้าภาพนะครับในการจัด Thailand Biennale ครั้งแรกนะครับอันครั้งที่สองก็จะเกิดขึ้นที่โคราชบ้านเราเนี่ย
ประเทศไทยเราไปแสดงงานที่เวนิสมาแล้วประมาณ สิบสี่ สิบห้า ครั้งได้รับผลสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วทำไมเราต้องไปที่เขาเราจัดเองดีไหมเชิญคนต่างประเทศมาเยือนบ้านเรานะครับมาดูวัฒนธรรมศิลปะวิถีชีวิตของบ้านเราด้วยนะครับประกอบกับงานศิลป์จึงใช้คำว่า Thailand Biennale โคราช
โคราชเรามีความพร้อมเรื่องของประชาชนที่มีการให้ความสำคัญในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมความพร้อมในด้านของหอศิลป์ในภาคเอกชนและภาครัฐบาลการที่สองคือความพร้อมในส่วนเรื่องของ Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะเรื่องของเส้นทางคมนาคมสภาพเศรษฐกิจโดยรวมเรื่องของโรงแรมที่พักและก็สถานที่ท่องเที่ยว
จะเห็นว่าในจังหวัดนครราชสีมาของเรานี่ก็มีสิ่งที่เป็นรูปแบบหลายๆรูปแบบที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่เป็นงานศิลปะอยู่ยกตัวอย่างเรามีภาพเขียนสีอายุตั้ง สามพัน กว่าปีแสดงว่าคนในอดีตของจังหวัดนครราชสีมา เข้าใจงานศิลป์มีสถาปัตยกรรมไม่ว่าจะเป็นพิมายพนมวันก็ถือว่าเป็นงานศิลปะทั้งนั้นซึ่งเป็นการหล่อหลอมมาจนเท่าทุกวันนี้อันที่สองก็คือในเรื่องของ people จังหวัดนครราชสีมานี่มีครูศิลปะเป็นจำนวนมากมีหอศิลป์ที่อยู่ตามสถาบันการศึกษาหอศิลป์ที่อยู่ตามของเอกชน
โคราชเราก็มีอะไรมีอดีตที่น่าสนใจมากนะเช่นรูปเขียนที่สีคิ้วในถ้ำสีคิ้วมีช้างอายุหลายสิบล้านปี แล้วก็ยังมี วัฒนธรรมทวารวดีเรื่องเก่าแก่ที่สุดนับเป็นพันพันปีที่สูงเนินก็มีเยอะแยะมากรากฐานวัฒนธรรมเก่าเยอะเยอะแยะมากแต่ว่าวัฒนธรรมใหม่เราให้ความสนใจน้อยไปหน่อยพวก contemporary ร่วมสมัย นี่เป็นเล่เป็นการแสดงร่วมสมัยเพื่อพาท่องเที่ยวพาอะไรให้เห็นว่าสายวัฒนธรรมที่มันต่อเนื่องกันมาสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคต
เป็นโอกาสอันหนึ่งที่โคราชของเราเนี่ยได้ต้อนรับคนต่างประเทศ แล้วก็คนในประเทศของเราด้วยอันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้มีการพัฒนาประชากรของเราให้เข้าใจศิลปะมากยิ่งขึ้น ในแง่เศรษฐกิจเมื่อคนเขาเข้ามา คนที่เข้ามานี่หนึ่งเขาเอาปากเอาท้องมา เขาต้องกิน มีการเดินทางเนี่ยก็ถือว่าทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียน
งานศิลปะที่จะเกิดขึ้นในโคราชเราเนี่ยจะเป็นงานที่เรียกว่าศิลปะกับชุมชนหรือศิลปะกับสิ่งแวดล้อมหรือศิลปะกับสถานที่การที่ศิลปินได้รับคัดเลือกมาสร้างสรรค์ผลงานที่ตัวเมืองโคราชเนี่ยศิลปินจะต้องมีข้อมูลพื้นฐานในการที่จะต้องทำงานให้สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมหรือสถานที่นั้นๆเมื่อศิลปินสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาแล้วเนี่ยงานชิ้นนั้นน่ะจะถูกติดตั้งมีทั้งชั่วคราวและถาวรให้กับเมืองโคราชถามว่าดีอย่างไร หนึ่ง เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านศิลปะสมัยใหม่ให้กับเยาวชนให้กับนักเรียนให้กับนักศึกษาให้กับประชาชนคนโคราชอันที่สองก็คือจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดนครราชสีมา
เขาต้องการให้งานเนี่ยหลังจากจัดงานแล้วไม่ให้มันหายไปเลยทิ้งไว้ให้เป็นที่ท่องเที่ยวแล้วถ้ามันทำให้ดีต่อไปบางทีไม่เฉพาะเมืองไทยต่อไปต่างชาติก็อยากมาดูคนไทยก็จะมาดูจะเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวได้นะแล้วเราก็เอาศิลปินของเราเสริมเข้าไปต่อขยายต่อไปความจริงอ่ะโคราชเนี่ยผมว่าคนก็มีหัวศิลปะเยอะนะผมมาที่นี่เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่ มาสอนที่โคราชเนี่ยเด็กก็รักศิลปะแล้วก็ทานประสาทนี่ก็เขาก็สามารถส่งเด็กไปประกวดรูปเป็นสากลเป็นอะไรได้นะคนไทยเรามีหัวทางศิลปะนะแต่เรา เราจะปลุกปลุกให้เขาฟื้นขึ้นมาได้ไหม
พูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อม เราก็มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน Korat Art Map ก็คือจะเป็นคล้ายๆเป็นแผนที่ แนะนำสถานที่ของจังหวัดนครราชสีมาว่าเรามี อะไรอยู่ที่ไหนไปยังไง ถ้าท่านนึกถึง Google Map ทุกวันนี้เราไปไหนไปไม่ถูกถาม Google อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นงานศิลปะว่าในจังหวัดนครราชสีมานี่งานศิลปะของเราอยู่ที่ไหน มีชุมชนอะไรบ้างที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเราพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนคนโคราชหรือคนต่างถิ่นได้ใช้ได้มีการแนะนำนะครับเส้นทางต่างๆ แอปพลิเคชันที่เราจะทำนะครับ ชื่อว่า Korat Art Map ก็อยากจะให้คนโคราชได้โหลดหรือก็สแกน คิว อาร์ Code ลงไปในโทรศัพท์ได้ทั้งระบบ โอ เอส หรือ Android นะครับเป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับ ใช้แค่นิ้วมือนะครับก็สามารถที่จะไปถึงโคราชได้ทั่วจังหวัด สามสิบสอง อำเภอได้เลยครับ